โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็กลับมาอยู่ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ยาลดความอ้วน Z นะครับทุกคน ก็เซิร์ฟนี้นะครับ แยกก่อนนะครับว่ายาลดความอ้วน Z ไม่ใช่อ้วนซีนะครับ แต่เซิร์ฟนี้นะครับ WarZ ยาลดความอ้วน Z ก็เป็นแนวอ้วนซียุคเก่านะครับที่คลาสสิกแต่ว่าไม่ได้กล่าวถึงขั้นคลาสสิกมากๆ เป็นแบบว่าช่วงที่มี roleplay นะครับทุกคนก็เป็นว่าใครอยากหาแนวอ้วนซีที่มี roleplay ก็ลองมาเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิป ก็มีกิจกรรมออนไลน์เวลาแล้วก็ของดีๆมากมายครับที่ของตามมานะครับทุกคนก็รับเป็นทั้งหมดในภาพนี้ฟรีแล้วก็รวมถึงของ Discord ทุกคนก็ของแชร์กลุ่มด้วยนี่เจ็ดกลุ่มแล้วก็ของ Discord อะไรวะนี่นี่นี่อันนี้คือของที่โคตรดีแต่จำกัดได้แค่รับได้แค่ครั้งเดียวนะครับใครยังไม่รับของ Discord ก็อย่าลืมไปรับด้วยนะครับเพราะว่าเนี้ยของดีจริงๆอยากให้รับกันไม่พลาดนะครับทุกคนประมาณนี้และคลิปนี้นะครับก็ตามชื่อคลิปน่าจะได้เห็นแล้วใช่ไหมทุกคนก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยเรากลับมาทั้งทีเราประเดิมเปิดกล่องเติมไปใช่ไหมวันนี้มีข่าวจะมาแจ้งข่าวบอกกล่าวนะครับก็คือเดี๋ยวกล่องเติมจะถูกนำไปปล่อยให้ฟาร์มในบอส เอ็ม วี พี พอแล้วคือบอกเลยว่าของมีราคาแน่นอนสายฟรีรอตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มบอส เอ็ม วี พี เลยครับเพราะว่าจะมีกล่องเติม drop ในบอสนะครับส่วนวันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราเปิดกล่องเติมไปคลิปนี้นะครับจึงจะมาลองอีกปอดเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยจึงจะมาลองเปิดอีกกล่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือกล่อง roleplay ทั้งสองแบบนะเพราะว่าเออคนดูเห็นคลิปที่แล้วอะเปิดแค่คร่าวๆใช่ไหมคลิปนี้จะลองเปิดให้ดูเลยครับอย่างละห้าสิบกล่องก็รวมไปทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องดูสิว่าจะได้แสนอะไรบ้างและได้แสนกี่เซตนะครับยังไงชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะฮะอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามอยากเล่นเซิร์ฟนี้ลิงก์กลุ่มใต้คลิปเลยนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับก็ดูคนสิบสี่คนเพราะวันนี้แอดบอกว่าเปิดเสร็จเนี่ยเอากล่อง roleplay ไปแจกเด็กๆมันด้วยก็โอเคครับเดี๋ยวผมเอาไปแจกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในเซิร์ฟนะครับก็เดี๋ยวรีบเปิดกันดีกว่าเพราะว่าวันนี้จริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าแอดให้กล่องมาโคตรเยอะเลยอยากจะแจกเลยอยากจะเปิดกล่องเยอะมากคลิปนี้คือตั้งใจว่าเอาจริงนะอยากจะเปิดสักอย่างละร้อยกล่องแต่คือแบบเฮ้ยเดี๋ยวต้องมาแจกคนในเซิร์ฟแล้วก็อาจจะแวะไปนู่นนิดนึงก็เลยแบบขอที่เปิดแค่นี้พอแล้วกันก็และอีกอย่างนึงคือตัวละครเอ้ยไม่ให้ผมมีเดฟได้ไงมาเล่นลำบากนะครับทุกคนโอเคก็ซัดเลยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมอย่างละพันกล่องผมเลยจะแบ่งมาสักอย่างละห้าสิบกล่องพอแล้วกันนะครับเปิดให้เขาดูดูแล้วก็อย่างที่บอกใครอยากเล่นลิงก์กลุ่มใต้คลิปของตามมามันมีแบบว่าดูก่อนของ <laughs> ลืมของตามผมมาไม่มีกล่อง roleplay แต่ของ Discord นะครับอย่างที่บอกว่าเนี้ยเป็นของที่แจกแล้วโคตรพ่อโคตรแม่คุ้มที่สุดละแต่มันได้แค่ครั้งเดียวใครยังไม่รับก็อย่าลืมมารับจริงๆอันนี้กูย้ำแล้วย้ำอีกว่าอยากคือมารับคือมันดีจริงๆเฮียของ Discord อ่ะเออโมโหทำไม <laughs> คือไม่อยากให้พลาดนะครับขออภัยจริงๆแล้วก็ที่เหลือที่เอาได้ทุกคนของใหม่ก็เป็นพวกแชร์กลุ่มเนี่ยก็ไม่มี roleplay ว่ะเออไปฟาร์มเอาเอาง่ายไปฟาร์มเอามี drop แล้วไปฟาร์มเอาฟาร์มโอเคจบมาทุกคนไม่รอช้าครับร้อยกล่องอย่างละห้าสิบนะครับรุยเอากล่องนี้ก่อนนะครับกล่องนี้ของดีมาที่หลัง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอากล่องนี้ก่อนหัวตัวนะครับหัวตัวลุย ซึ่งมันมีเซตใหม่มานะครับทุกคนคือเซตเนี้ยทุกคนที่เราลองเปิดให้ดูคร่าวๆใช่ไหมมันก็มีออกมาบ้างนะครับดูซิว่ามันเนี้ยมันจะออกหรือเปล่านะครับทุกคนซึ่งมูลค่าตอนนี้กล่องนี้ผมไม่รู้ว่าราคาขายเท่าไหร่นะเพราะว่ามันฟาร์ม drop ได้ไงไม่มีเติมทุกคนก็ราคาจะมีราคามาแหละก็เรามาดูเองในกลุ่มแล้วกันผมไม่ใช่พ่อค้านะครับแล้วก็ไม่ได้ถามมินด้วยว่าราคาเท่าไหร่ครับบังไม่ได้ถามทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับก็เฮ้ย คลิปที่แล้วเหมือนรู้สึกว่าผมเปิดกล่องพวกเนี้ยแค่อย่างละไม่กี่กล่องปะเพราะว่าผมเปิดกล่องโปรโมชั่นหลักหมื่นบาท แต่ผมเปิดคลิปมันอะเปิดแค่ไม่กี่กล่องรู้สึกว่าของทองออกง่ายกว่าดีไหมใช่ไหมไอ้เหี้ย อันนี้แปลกๆหรือเปล่า นี่กูเปิดมาขนาดนี้ของทองไม่กระดิกสักชิ้นเลยจะว่าได้ของทองเลย ของแดงก็ยังไม่มีเลยป่ะมีชมพู ไม่ตลกกันนะ จริงๆฮะ What the fuck โอ้ my god อะไรครับเนี่ย แต่อย่างว่าทุกคนมันไม่ใช่กล่องเติมที่แบบว่าของในกล่องมันจะมีแต่ของดีๆเหมือนที่บอกไปว่าคลิปที่แล้วว่าเออว่าของเติมเขาปรับให้มันของดียิ่งขึ้นแต่เนี้ยมันเป็นของที่มีฟาร์มนะครับมี drop แล้วก็มีกิจกรรมแจกด้วยเป็นครั้งเป็นคราวหรือแอดมินบางทีก็เอามาแจกกิจกรรมบ่อยๆสนใจเขาบอกว่ากล่องเนี้ยแอดมินจะมาแจกนะครับถ้าใครเล่นในกลุ่มบ่อยๆก็ติดตามข่าวสารในกลุ่มที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับเพราะว่าถ้าเขาจะแจกเนี่ยเขาก็จะโพสต์ลงกลุ่มไม่ก็ไลฟ์สดแจกนะถ้าอย่างที่บอกแหละแต่ถ้าไม่มีแจกก็ฟาร์มเอา drop เนี้ยไม่ยากไม่ยาก drop ไม่ยากแต่ถ้าเปิดให้ได้เนี่ยยากเออเนี่ยเปิดให้ได้ยากฟาร์มละไม่ยากนะครับฟาร์มให้ได้ไม่ยากแต่เปิดให้ได้ของดียาก เฮีย ไม่ออกเลยสัตว์ อุ้ยมันเร็วมากเลยเนี่ย ถามจริงแต่โอเคคำไหนคำนั้นครับทุกคนคลิปนี้เปิดแค่ร้อยกล่องนะครับไม่เกินนี้ไม่เกินนี้คำไหนคำนั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราจะรีบเปิดและรีบไปแจกและอาจจะแวะไปเล่นสักนิดสักหน่อยนึงนะครับทุกคนสักนิดสักหน่อยนึงโอเคมาเอาปืนสักกระบอกนึงก่อนเพราะว่าเรามีช่องเก็บปืนว่างช่องนึง ดูซิวันนี้จะมีทองออกชิ้นไหม ไป หรือว่าคลิปที่เราจำผิดวะที่ผมได้ทองกับแดงอ่ะมันเป็นของในกล่องธรรมดาป่าวะเออ ในกล่อง roleplay ผมได้ของกากมั้งจำไม่ได้วะแต่จำได้ว่าคลิปที่แล้วมีทองกับแดงออกเยอะอยู่แต่น่าเป็นกล่องเติมมั้ง <laughs> น่าจะเป็นกล่องเติมเออกล่องเติมกล่องเติมที่ถุงมือออกรัวๆใช่ใช่จำผิดไม่ใช่กล่อง roleplay นะครับ เฮียนี่ไงมาแล้วหนึ่งแดงพูดไปพูดไปมาหนึ่งชิ้นแล้วครับ อีกสิบเอ็ดกล่องนะครับกล่องหัวตัว มาได้กูต้องมีเล่นให้ได้เพราะว่าผมเปิดเกินแต่นี่คือผมขอเปิดแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาของไปแจกคนในเซิร์ฟก่อนแล้วดูกันว่าคนในเซิร์ฟเนี่ยมันเล่นเซตประมาณไหนผมค่อยใส่ roleplay ให้ถูกเซตนะครับทุกคนแสดงว่าแอดมินน่าจะโพสต์ลงกลุ่มปะว่าผมมาทำคลิปก็เลยให้คนไปรอเซิร์ฟ roleplay กัน แต่ส่วนใหญ่คนที่มาเซิร์ฟเนี้ยน่าจะมาหายิง roleplay แหละเพราะคิดถึงนะเพราะว่าไอ้อ้วนแท้ตอนนี้ก็เปิดก็มีให้เล่นนะครับอุ้ยมาหนึ่งชิ้นแต่อ้วนแท้ตอนนี้คือเป็นคลาสสิกยุคแรกๆเลยที่ไม่มี roleplay ไงทุกคนเออ คนเลยจะแบบว่ามาหา roleplay ที่เซิร์ฟนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สรุปนะครับกล่องแดงกูห้าสิบกล่องนะครับให้กล่องแดงกล่องกล่องเหลืองนะครับกล่องหางหัวตัวกระเป๋า จะบอกว่าแดงมาสองชิ้นรั่วเลยครับทองมาสักชิ้นมามาที่กล่องปืนดีกว่ากล่องเนี้ยมีความหวังที่สุดละนะครับของกะทิมาแล้วหูเนี่ย ก็แค่เนี้ย มันยากตรงไหนวะฮะ โอ้โห มันยากตรงไหน หัวตัวมึงดูไว้ดิ ดูเขาเป็นตัวเป็นอย่าง เออ แล้วแม่ง ฮะ มีแม็กมาด้วย ของเกินไหมอ่ะนี่ผมแถมให้ผมแถมผมแถมเพราะว่าผมจะเปิดแถมนี่คือเพราะว่าหัวตัวเราว่างถือว่าเปิดแก้เคล็ดให้ของมาเต็มตัวหัวกับตัวเต็มตัว อ่าได้ตัวละเอาได้หัวก่อนอีกชิ้นหนึ่งแล้วให้เปิดปืนต่อ อันนี้ถือว่าเป็นแก้เคราะห์นะฮะแก้เคล็ด โอเคมาเรามาเปิดต่อดีกว่าทุกคน ลุย ยาวๆคราวนี้ปืนยาวๆนะเพราะว่าเราเปิดให้มันแก้เคล็ดไงให้ได้หัวกับตัว ปึ๊บ ปึ๊บ เพราะว่าเราต้องมีของใส่ให้เต็มตัวนี่อันนี้ก็พูดไปเรื่อยไปนี่คืออยากเปิดด้วยแหละอยากหาของไปเล่นเพราะเมื่อกี้ยังมีแดงแค่สองชิ้นเองอ่ะมันจะพอเล่นอะไรพอกินอะไรนี่มาหนึ่งชิ้นนะครับแดงดูดิกล่องปืนง่ายดูดิเฮ้ยกล่องปืนง่ายกว่าเยอะ เฮ้ย เอาแล้วไงบั๊ก เอาแล้วนึกว่าจะมีบั๊กเหมือนคลิปไปแล้วหกอันติดแต่อันนี้ก็คือเมื่อกี้สามแดงติดนะครับแล้วก็ทองก็มากล่องแรกเลยอ่ะคือกล่องปืนง่ายกว่าเยอะกูพูดเลยหัวตัวไม่รู้ไปเกลือกับอะไรแม่ง กากชิบหายกล่องหัวตัว จริงๆนะเว้ย ขอแดงไปเวทแดงสักชิ้นนึง ลูกซองก็ได้ลูกซอง ซองอีกกล่องนึง แต่ตอนนี้คือผมไม่เล่นลูกซองลองคลิปเลยเพราะว่าไม่มีหัวตัวเล่นกับมันนะครับก็คือเล่นของตามเกรดอ่ะอาจจะเล่นชมพูทั้งทั้งคลิปเลย แค่ชมพูพอ อาจจะมีตีเปล่าไปลดลุมเซิงตายอีกทำไมอ่ะเออแม่ง ตัวละครผมก็ไม่รู้ว่าตัวละครดีหรือกากลืมถามไม่รู้ว่าตัวละครผมควรเล่นตัวละครไหนเพราะว่าผมไม่มีตัวละครโปรโมชั่นนะเออนี่ซองเฟี้ยวจัดอะ ส่วนแม็กเดี๋ยวผมไปตรงนี้แล้วกันแม็กอ่านี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคไปไปต่อนะครับ รีบเก็บหัวตัววะช่างมันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้อีกล็อตหนึ่ง แม็กนี่เป็นของเกลือนะก็อย่างที่บอกแหละเออถ้าเป็นกล่องกระเป๋าอะหัวตัวมันก็จะมีสามชิ้นใช่ไหมสามส่วนก็คือหัวตัวกระเป๋าส่วนไอ้ปืนกับมีดเนี่ยมันก็มีแค่สองส่วนใช่ไหมล่ะมันก็เลยมีเอาแบบว่าพวกกระสุนมาให้เป็นของเกลือๆใช่ไหม มันมีของที่ว่างด้วยเหรอ ของที่ว่างนี่เป็นของดีใช่ไหมผิดเป็นของดีที่สุดมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ เหมือนแอดเคยบอกถ้าจะไม่ผิดเมื่อนานมันได้ทำคลิปอะเปิดได้ของมันไม่มีในภาพโชว์มันคือของที่อยู่ช่องเมื่อกี้ช่องว่าง เป็นของที่ดีที่สุดแต่ไม่โชว์อันนี้เฉยมั้ย บักป่าวะ ใช่ไหมอย่าไปคุยเลยตอนนี้เปิดให้ได้สีทองอีกชิ้นนึงก่อน แต่ถือว่าคลิปนี้ก็มีทองออกนะครับออกในกล่องนี้ แต่หัวตัวมันไม่เอาไหนเลย รับไม่ได้บูรพาไม่ปลื้มอ่ะ คือทำอย่างนี้บูรพาไม่ปลื้มจริงว่ะเหี้ย ฉุนแหละคือฉุนนะเปิดเงี้ย ไปต่อ ให้ได้หัวกับตัวตัวละเอาหัวมาอันนึงแก้เคล็ด ขอของเขียวๆโอเคเนี่ยหูทีเดียวได้หัวได้ตัวครบมาทุกคนแปดกล่องสุดท้ายครับที่ตัวปืนพูดผิด ไปครับคลิปเนี่ยจะดูลนลานรีบหน่อยเพราะว่าผมจะรีบไปแจกกล่องเออจะรีบไปเล่นด้วยเพราะถ้าเปิดเดี๋ยวมันยาวกูกว่าจะอู้จะอู้จะอ้าวกูตกใจของนู่นของนี่อีกเนี่ยเห็นไหมได้แดงทีหลอกทองทีถ้าผมเปิดจริงๆแบบปกติผมไม่รีบอ่ะกูนั่งตกใจแรงกว่านี้อีกไอ้ช่วงเมื่อกี้ที่มันทองสามอันติดอ่ะนี่หมดนะครับทุกคนเรียบร้อยครับโรงเรียนโรงเรียนจีนก็หมดไปแล้วร้อยกล่องนะฮะก็ตามมันครับทองออกชิ้นเดียวแดงออกประมาณ สามสี่ห้าหกชิ้นบ้างทุกคนมันหกชิ้นไม่ก็เจ็ดนะผมลืมนับมีดไปอ่ะเออประมาณเจ็ดชิ้นนะอันนี้รวมหัวตัวด้วยนะครับประมาณเจ็ดชิ้น โอเคอันนี้ผมเปิดหาแถมนิดนึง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  นิด นิดนึง นิดนึง โอเคพออะไรเฮียปะ ก็เดี๋ยวไปหาบวกเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามันไม่น่าเล่น setting กันหรอกปะเออเดี๋ยวใส่เป่าไปเลยเป่าเป่าเป่าโลเพอันนี้ของของ <laughs> อันนี้ของแท้ไอ้เหี้ยกลัวว่ะกลัวใส่ของแท้ โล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 เพโอเคนี่เลยประเดิม เอช พี เจ็ด แล้วก็ใส่เซตไปก่อนพร้อมลุยผมจัดไปพร้อมลุยไปเลยนะครับทุกคนก็โลเพไอ้โกหยิบของแท้ว่ะกลัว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  หัวเมียหนึ่งบ้างผมได้หัวปะ ผมผมได้หัวดีๆมาหนึ่งบ้างหัวแดงอ่ะมีปะ อย่าบอกว่าไม่มีเลยอ่ะหัวแดง <laughs> กูไม่มีหัวแดงเลยอ่ะถ้ามีแต่หัวแท้อ่ะใส่หัวเก้าสามไปไหม น่าเกลียดไปอ่ะเก้าสามอ่ะ มันกากไปที่เก้าสามอ่ะไอ้เหี้ย แต่ก็ต้องใส่ทุกคนไม่มีอย่างอื่นให้ใส่จริงนะครับใส่เก้าสามไปแล้วกันไป อันนี้คือดีสุดในคลังแล้วนะเก้าสาม ของเกจชมพูส่วนปืนก็ดราก้อนแล้วกันได้มาเยอะมากเมื่อกี้ดราก้อนบอลซัดเฮ้ยกระสุนมันอ่า ใช้โลเพนะครับข้างมัน น้ำวิ่ง ยาทอง ยี่สิบพอแล้วเหลือๆแล้วแค่นี้บังเกอร์มันไม่ต้อง ไม่ต้อง เซิร์ฟมีชนะวิ่งได้ป่ะผมซื้อมาไว้อะลืม มาก็เอาไปแจกแถมไม่ทำแถมแถมกระบองแดงไม่รู้แรงหรอถือไว้ถือไว้เผื่อได้ใช้นะครับแล้วก็ อ่า ยา นี่ใช้ยานี้ดิเออซื้อหน้าหน้าค้างเอาไปไปทุกคนไปเดี๋ยวขออนุญาตเอากล่องไปแจกเลยละกันนะครับแจกกล่องโลเพก่อนเล่นละกันหรือว่าเล่นก่อนแล้วค่อยแจกวะ ผมว่าเล่นก่อนค่อยแจกไหมเดี๋ยวมันรู้เป็นยิวแต่มันรู้อยู่แล้วแหละเพราะว่าแอดมินจะบอกในกลุ่มหรือเปล่า ดูดิเขาได้บอกในกลุ่มไหม ยิวมาแล้วจ้านั่นไงชัดเลย ทั้งก็ต้องก็ต้องบอกแล้วแหละว่าแจกกล่องแล้วก็แจกก่อนแล้วค่อยเล่นแล้วกันนะครับทุกคนโอเค ไม่ได้เลยกะจะเนียน เนียนไม่ได้นะแม่ง โอ้ยสัตว์ เฮีย นี่โดดโดดล้มไปเลยกู กูโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะไปเลยอ่ะเออนี่ช่วงนี้ฟังเพลงกับเขมรบ่อยนะแม่ง จีซีไม่พอโอ้โหเพชรไม่พอก็เล่นยาใช่ไหมไม่ได้เล่นเท่าที่ไหวครับไหวเท่าที่เล่นนะมาคนดูเฮีย ก็กระสุนโลเพแม่งลืมอะไรลืมนักลืมหนาซื้อไปหมดในโลเพทุกอันอ่ะอ่ะ กระสุนไม่พอบางไม่ให้เพชรผมมาบาง คิดว่าผมไปซื้อเพชรแบงค์ผมลองจะไม่ผิดอ่ะคิดว่าผมซื้อทุกอย่างเนี่ยเอาไปซื้ออะไรหมดวะยาปะซื้ออะไรปะ ใช่ซื้อยาหมดนะครับลืมขอเพิ่มไปเลยเพราะว่าหน้าอย่างที่บอกว่าจะเล่นแค่ไม่กี่เซตหรอกก็โอเคเนี่ยประมาณนั้นแหละเอาไป เอาไปใช้จะพอใช้อ่ะไอ้เหี้ยแค่นี้พอไอ้เหี้ยของมันมีค่าว่ะ เฮ้ย ไปครับทุกคน เดี๋ยวล้ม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  โอ้โหไม่พอแล้วโอเคตอนแรกว่าถ้ามีโดดร่มอ่ะผมก็จะบวก โอเคมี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 อย่างที่บอกว่าถ้ามีโดดร่มอ่ะก็จะเล่นก่อนแต่ถ้าไม่มีโดดร่มก็เดี๋ยวแจกของก่อนแต่นี่คือมีโดดร่มนะครับ ไอ้เหี้ยลืมขอเพชรมาไว้ก็ลืมว่าคิดไปแล้วเพชรไปซื้อยาซะหมดนะครับ มาตอนนี้แหละ คลิปไปแล้วดังเล่นคนเดียวไม่มีคนลิงยิงด้วยไปยิงบอสทีมนี้แหละมีคนให้เล่นละให้แจกกล่องละ ขออนุญาตเลย อย่างที่บอกว่าถ้าผมยิงไม่โดนหรือผมใส่ตัวละครผิดจะว่านะผมไม่รู้ตัวละครผมเนี่ยคือตัวดีตัวกากผมลืมถามอ่ะเข้าใจปะคือกูลืมอ่ะ
เนี่ยตัวตัวเนี้ยครับตัวบั๊กนะ
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยก็มัน
โอ้โห
มันออกมายืนนอกโซนอะกูยิงหัวมันสองเมตรทมินไอ้เหี้ยยิงไม่เข้าอะ
พี่กัสบอกหน่อยครับพี่เขาไม่เชื่อผมเลยครับเนี่ย
ไอ้ปลายแถวแอดมาแบงค์ไอ้ปลายแถวนี้นะครับนะครับแอดมิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวบั๊กกลัวทมิน
กูมาแล้วไง
คนไหนคนไหนตัวบั๊ก
กูมาแล้วไง ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย กูมาแล้วไง ขออนุญาตเลยแอดแอดอยู่อ่ะ กูเองไม่ใช่แอดกูไม่แอดน้องกูเอง มาเดี๋ยวขอเปิดชื่อเลย พอเดี๋ยวขอเปิดชื่อเลยโอ้โหแหลกเลยเปิดแล้วแหลกเลยพี่ตกเลยจากสี่ร้อยอ่ะหันไปปุ๊บเหลือสองร้อยพอเปิดปุ๊บโอ้โหร้อยเดียวเหี้ย คอมแรงขนาดไม่พอเนี่ยไอ้เหี้ย
ขอสองขาวหน่อยขอสองสองขาวหน่อย
ซองแดงก็ได้เหี้ยเล่นกับกูเนี่ยมา
ไม่ไหวแล้วกูอยากเล่นแล้ว
เออเหี้ยกูเซียนกูเซียนจัดตอนเนี้ย
อุ้ยวันนี้แม่งคนลั่นว่ะ
อะไรนะครับเนี่ย
แต่แม่ง
หัวมันแม่นกูหัวมันแม่น ยิงกระสุนเป็นของฟรีเลย
ใช่ที่สุดดินะ อุ้ย เฮียลั่นเฮียของแท้ของแท้ก็ลั่นดิ
อุ้ยอุ้ยตุ๊ดไม่ออก
อ้าวเขาค้างไปยิงเขาไอ้โง่ กับมือน้ำ
ยิงโล่ดิยิงโล่ดิ
ถอยมาก่อนเพื่อนมันยิงคนค้างถอยมาก่อนครับผม ถอยมาก่อนครับผมเขายิงคนค้างครับ หาพ่อมึงไงลูกกะหรี่
อย่าพ่อลูกกะหรี่ผมด่าลูกกะหรี่เลย แล้วกูยิงเป็นของฟรีอ่ะกระสุนอะทิ้งไว้นี่ว่ะกูไม่ได้มึงอย่าได้สัตว์มาดิ ซื้อหน่อยซื้อหน่อย ขอแม็กขอสองแม็ก
ลงก่อนลง
โอ้ยนี่อะไรนะครับเนี่ย
แจกโค้ดเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยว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 
คุมหลังคุมหลังด้วย
แอดมิน
คุมหลังกูด้วย
แจกโค้ดที่ไหนหน้าเพจเพจเหรอ
แอดมินถึงเสี่ยวไปไหนกันแอดมิน
อะไรวะอะไรเยอะวะ
เยอะได้ไงมึงดูนี่น่ะไอสัตว์ไอดีเพิ่มมากี่ไอดีละ
อะไรวะ
โอ้ยรู้มือจัดเลยอ่ะเฮียอยากรู้เหรอเคล็ดลับอะเคล็ดลับอะไปดูใน Discord อะผมลงคลิปให้แล้วอ่ะ
มึงมึงมึงดูชื่อมึง
แม่งใช้สูตรโคตรประหยัดเลย
ดูดิ
ใช้สูตรโคตรประหยัดอะกูอะไอ้เหี้ย
ก็ไม่ค่อยมีนะเว้ยเหี้ยคนเข้าดิสเต็มเลย
ชื่อชื่อคนเข้าดิสเต็มไอ้เหี้ยแล้วดิสดิสดิสต้องสร้างเลยดิประเด็นไหน
ไอ้ไอ้ดิสหนึ่งดิสหนึ่งมันได้กี่อันเดี๋ยวผมทำให้
มีตัวอยู่บนตัว
มันได้ลบลบไปเลย
ไปปะ
สรุปเขาให้ดิสปะเนี่ยงงไปหมดแล้ว
ขึ้นปะมันมีตัวอยู่ข้างบนตัวเลยขึ้นปะ
รู้แล้ว แอดมินหรือยูเนี่ยไม่รู้อ่ะ
รับมีตัวเก้าห้าแลกหัวตัวเก้าสี่ของปืนขาว
หรือว่ายิวหรือแอดมินหรือใคร
ยิงเหมือนกระสุนฟรีอะกูอะ
งงเหมือนกัน
เออน่าจะยิวอ่ะดูทรงละ โดนกูเลยแล้วกัน หวานหวานอ่ะของมันหวานเลย
เนี่ยธรรมดา ไม่ทันซองจริงว่ะแล้วหัวมีแค่เก้าสามอ่ะพี่น้องเลย แล้วหัวมีแค่เก้าสามอ่ะ สไลด์ถ้าไม่ใช่เวทแดงผมว่ายิงไม่เข้าเนื้อเข้าหนังเลยว่ะ โอ้
สงสัยต้องซื้อเก้าห้าเพิ่ม
สงสัยต้องอีกรอบหนึ่งละอีกเซตหนึ่งกระสุนเหลือปะเนี่ย กระสุนเหลือปะเนี่ย
ไอ้ขี้เกียจสุ่มมาสุ่มแม่งได้แต่เกลือ
ซองขาวไหมซองขาว
เฮียครับใช่ไหมครับเฮีย
มองไปแต่ซองแดง
แก้ปัญหาอีกแล้ว
ซองแดงมันกากเกินโอ้กูแจกกล่องดีกว่าทั้งนั้นอ่ะ ไม่ไหวแล้วผมผมแจกแบบว่าแบบว่าคลิปหน้าเขาเล่นจริงจังกว่าคลิปถือว่ามาเปิดกล่องอ่ะตามชื่อคอนเทนต์ในคลิปหลักอะทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้เต็มของไม่มีเฮียเลยมีแต่เซตกากไปเลยอ่ะแล้วก็โหดไปเลยก็คือเนี่ยไอไอไอแต่อันนี้ ไอโหดไปเลยก็มีไม่ครบอ่ะมีแค่ปืนอ่ะปืนทองอ่ะเออพี่น้องเอ้ยนะครับแม่งกระสุนก็ไม่มีตังค์จะซื้อมาแจกกล่องเลยละกันสักอย่างละยี่สิบกล่องเพราะคนมันสิบสี่คนนะถ้ายี่สิบกล่องเฉลี่ยเฉลี่ยกัน มาแจกกล่อง สำหรับของ ขอไอ้มินนี่แจกกล่องโลเพ โลเพเซฟโซน แจก กล่อง โลเพจ้า
อันสองอันสอง
เซิร์ฟ โลเพลเซฟ โซน อ่ามาแล้วจ้า มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับแจกอีกเท่าไหร่ครับมันมันสิบสี่สิบสามสิบสองคนสิบสองสองยี่สิบสี่อันนี้มันคือได้คนละประมาณ สองกล่องอ่ะเอาสักยี่สิบห้าแล้วกันนะยี่สิบห้ายี่สิบห้าให้มันได้คนละสองกล่องผมจะถามมันว่าจะเอาคนละสองกล่องหรือว่าจะให้ทิ้งลงพื้นดูดิว่าคนในเซิร์ฟมันจะแบบโลภไหมแบบดูที่มือไวยศมียศไหมมียศดูดไวมีไหมวะเออ
บั๊กเหรอวะทำไมไม่ได้ยินเสียงปืนวะ
มาดูซิว่าเขาจะยังไงกันนะครับ
อะไรสัตว์ยิงกูแตก
ผมแจกคันนี้พอเราที่เหลือเพราะว่าเดี๋ยวแอดมินเขาแจกบ่อยนะครับ
แรกกันเรื่อง
โอ้ยเหี้ยใส่เก้าสามเหี้ยยังถึง
หาตีครับหาตีครับหาตีครับเล่นเกมหาตีครับเล่นเกมหาตี
แจกกล่องลงไปครับแจกกล่องลงไปครับ
ใครเก็บใครเก็บอันนี้กูไปวะ
พูดใหญ่เลยพูดใหญ่เลยพูดใหญ่เลยเว้ย
แจกเรืออยู่เรืออยู่เรือผมว่าอยู่เรือดีกว่าอยู่เรืออยู่เรืออยู่เรือ อันนี้มันไม่มีใครสนใจอยู่แล้วมันกำลังไฟอยู่บันตอนนี้ แจกกล่องโลเพล
ไม่แล้วมีแล้วชดได้ป่ะใครชดได้ป่ะ
บนเรือ บนเรือครับ
เอาเอา
บนเรือมาเทรดเอามามาเอา นี่นี่มาเอามาบนเรือ บอกเลยอยู่บนเรือกูอยู่บนเรือแค่แหละ นี่ตกไอ้เหี้ย ว่ายน้ำคนได้
เอา
มีคนค้างไปโง่ตอบ
เอา มันมันมีมันมีเสียงในหัวขึ้นมาวะ
เสียงในหัวเป็นมาวะ เอางี้ผมว่าใครมาผมเทรดให้มันดีกว่าปะ เทรดให้คนละกล่องสองกล่องปะ
ไอ้เหี้ยยิงคนค้าง
นายครับพี่ก๊อตพี่
มาดิมาดิ
มึงได้คืนหมดมึงจะบ่นเหี้ยอะไร
เอาไป
แล้วไปคุยอะไรไปต่อ
แล้วจะยิงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาคนละห้าเลยไป
เออประกาศอะไรเมื่อกี้
โอ้ดีดีพี่ตอนแรก
เออ เอางี้กูจำกัดแค่สามคนนะครับแหละอ่ะเอ้ยแค่ห้าคนอ่ะหมดเนี้ยพอดีอ่ะห้าห้ายี่ห้า
โอ้เทรดเอาอ่ะคนละคนละสองกล่องอ่ะมึงเอาอยู่
โอ้
คนละสองเหรอ
สอง
โอเค
คนละสองเหรอ
เอาเอาเหมือนกัน
เอาหมด
ได้ของดี
เออของดีคนละสองห้าคนนะหมดแล้วหมดเลย บอกให้แหละต้องนานไม่มากันนะ
เฮียเฮียเขาเฮียเขาเทรดมาเมื่อกี้เนี่ยให้คนละสองกล่องเฮียกูกำลังจะกดปฏิเสธเลย
ไม่เป็นไร
เลือกมากไปฟาร์มเอาเองไอ้เหี้ยอันนี้พอดีอันนี้พอดีเขาบอกนะเขาบอกนะอันนี้เขาบอกนะ ว่าแค่นี้พอเพราะว่า
ตัวเช่าคนละ
อย่างที่บอกอยากจะโปรโมทเฉยๆว่าวันนี้ผมมาเปิดกล่องให้ดูเพราะว่าเผื่อคนจะคิดถึงนะว่าเปิดได้อะไรยังไงแล้วก็กล่องที่บอกว่าฟาร์มได้โคตรง่าย แต่มึงเปิดให้ได้ของเดียโคตรยาก
ไอ้แอ
อีกอย่างที่เหลือแอดมินเขามาบ่อยนะก็รอแอดมิน มาแจกแล้วกันทุกคนโอเค
เอ้าไหนคนหายไปไหนหมดวะ
แม่งกูอยาก
ใคร
แจกตัว
เอากล่อง
โล
ไป
โลแอดแอดผมขอ
เป็นเกย์ทุกคนไอสัตว์นี่ แค่แหละ ประกาศเลยดูว่าอ่านนะมันจะว่าไง
กับปืนซองขาวเนี่ย
ใคร
เอ้า
ใครเอาของกูไปเป็นเกย์ทุกคน
แอดแอดหลังไม้นะแอดแอดจะซื้อของแอดหลังไม้นะ
หลังไปนะ <laughs> แม่งเอาเลยแม่งเอาแม่งเอาเลย <laughs> เอา <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ WarZ เซิร์ฟนี้นะฮะยาลดความอ้วนซีขอจากไพ่วันนี้ก็เป็นแนวไออ้วนซียุคคลาสสิกที่มี roleplay มาแล้วนะครับไม่ใช่คลาสสิกจ่ายเหมือนตอนเริ่มแรกนะครับทุกคนก็ใครอยากหา roleplay เล่นคิดถึงก็มาเล่นได้นะครับทุกคนลิงก์กลุ่มใต้คลิปอย่างที่ย้ำอย่างที่บอกตลอดว่าอย่าลืมมาเอาของฟรีครบทุกอย่างสิทธิ์ตัวเองอะใช้ให้คุ้ม อย่างเช่นของที่ตามตามแต่ละเฮ้ยไอ้เหี้ยลิ้นนะพูดอะไรให้เขารู้เรื่องหน่อย อย่างเช่นกิจกรรมตามมานะครับ YewYN รับของแล้วก็แชร์กลุ่มแล้วก็ออนไลน์เวลาที่สำคัญคือกิจกรรมรับใน Discord อันนี้พูดเป็นสิบรอบเป็นล้านแล้วว่าแม่งคุ้มที่สุดแล้วแต่มันจำกัดได้รับรอบละหนึ่งครั้งนะครับก็ใครไม่รับไปรับนะครับทุกคนไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ